ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับมีปัจจัยเสี่ยงมากมายนะครับที่ก่อให้เกิดนะครับโรคเกี่ยวกับโรคภูมิคุ้มกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอกนะครับจากเชื้อไวรัสนะครับเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆรวมถึงนะครับปัจจัยภายในนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับโรคภูมิแพ้นะครับภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่าสูงเกินไปนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดโรคมากมายเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้หอบหืด เอส แอล อี นะครับผม เอช ไอ วี หรือว่าโรคเอดส์นะครับโรคสะเก็ดเงินโรคมะเร็งนะครับโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์รวมถึงนะครับโรคจากปัจจัยภายนอกอย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับสารสกัดนะครับที่สามารถช่วยลดความเสี่ยงนะครับแล้วก็โอกาสเกี่ยวกับโรคทางภูมิคุ้มกันนะครับตัวแรกนะครับที่จะพูดวันนี้นั่นก็คือเบต้ากลูแคนนะครับต้องบอกว่าเบต้ากลูแคนนะครับที่ดีที่สุดในโลกต้องสกัดจากยีสต์นะครับที่พันธะ หนึ่งสามหนึ่งหก ดีกลูแคน เจ้าเบต้ากลูแคนนะครับเขามีคุณสมบัตินะครับหลักก็คือช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวนะครับจากไขสันหลังนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า natural cell นะครับซึ่งเป็นเซลล์ที่ช่วยในเรื่องของการฆ่าพวกสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้ามาในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ สองนะครับก็คือตัวหลินจือหรือว่าเลอิชินะครับเจ้าหลินจือเนี่ยมีสารสำคัญมากมายหลายตัวเลยนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวโพลีแซคคาไรด์นะครับซึ่งสามารถช่วยนะครับการสร้างเม็ดเลือดขาวได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีเบต้ากลูแคนนะครับแล้วก็มีสารที่มีชื่อว่าไตเตอร์ปีนอยด์นะครับซึ่งเจ้าไตเตอร์ปีนอยด์เนี่ยสามารถที่จะยับยั้งฮิสตามีนนะครับซึ่งเป็นสารก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ได้อีกด้วยนะครับตัวต่อไปก็คือพลูคาวนะครับเจ้าพลูคาวเนี่ยมีสารสำคัญก็คือ quercetin นะครับเจ้า quercetin มีคุณสมบัติหลักช่วยลดการอักเสบนะครับต้านเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือเห็ดชิตาเกะหรือว่าเห็ดหอมนะครับคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันไม่ให้มันสูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปนะครับนอกจากนี้นะครับยังช่วยเพิ่ม macrophage นะครับซึ่งเป็น natural killer เป็นเซลล์ฆ่านะครับหรือว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวได้อีกด้วยนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือกระชายนะครับเจ้ากระชายนะครับมีสารออกฤทธิ์สำคัญอยู่สองตัวนะครับนั่นก็คือ panduratin A นะครับกับ pinostrobin นะครับซึ่งมีคุณสมบัติคือต้านเชื้อไวรัสนะครับโดยเฉพาะเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับตัวต่อไปนะครับก็คือ cordyceps นะครับหรือว่าถั่งเช่าถั่งเช่าเนี่ยมีสารสำคัญก็คือ cordycepin adenosine เจ้าสารตัวนี้นะครับเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการจับออกซิเจนกับเม็ดเลือดแดงนะครับทำให้ออกซิเจน ในเลือดของเรามีมากขึ้นนะครับทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นนะครับรวมถึงเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ช่วยในเรื่องของการต้านเชื้อไวรัสเชื้อจุลินทรีย์เสริมภูมิคุ้มกันได้อีกด้วยนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือมะขามป้อมนะครับ Emblica Acerola Cherry พวกนี้นะครับมีสารสำคัญก็วิตามินซีนะครับวิตามินซีเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันนะครับต้านเชื้อไวรัสเชื้อจุลินทรีย์แล้วก็ต้านหวัดได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ turmeric นะครับหรือว่าขมิ้นมีสารสำคัญก็คือเคอร์คูมินเจ้าเคอร์คูมินเนี่ยมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบนะครับลดการติดเชื้อนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือสารสกัดสำคัญนะครับที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันนะครับต้านเชื้อไวรัสต้านเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันภายในให้สูงขึ้นนั่นเองครับ